สวัสดีครับ รายการ Madutarot ในวันนี้เราจะมาทายดวงของท่านที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกห้า โดยคลิปนี้เราจะเน้นทายในเรื่องของการงานกับการเงินเป็นหลักนะครับ ก็ลองมาติดตามกันดูนะครับ ก่อนฟังคำบรรยายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ช่อง Madutarot ของเราด้วยนะครับ เราเริ่มมาดูกันเลยนะฮะ ใบแรกนะครับ โอ้โหได้ไพ่เมเจอร์มาอีกแล้ว ลองลองเปิดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายนะ คลิปนี้นะครับเราถ่ายทำเปลี่ยนไปจากเดิมนิดนึงนะครับ ด้วยสถานการณ์ของอุปกรณ์แล้วก็ สิ่งของบางอย่างนะครับ เรา ไม่ได้ไม่ได้นำมานะครับ เพราะว่าออกไปยังสถานที่ต่างๆเนาะ วันนี้ก็เลยขอเป็นการถ่ายคลิปด้วยอุปกรณ์เท่าที่มีนะครับ อาจจะดูแตกต่างไปจากเดิมนะครับเนาะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกนะฮะได้ ได้ Judgment นะครับ เป็นไพ่เกี่ยวกับการพิพากษานะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ใบที่สองครับได้สิบเหรียญ ใบที่สามได้ High Priestess แล้วก็ใบที่สี่นะครับได้ ได้สองไม้นะอ่ามาดูเรื่องของการงานกันก่อนนะครับ สถานการณ์ในเรื่องของการงานเนี่ย ถ้าท่านที่เกิดวันศุกร์เนี่ยมีสถานการณ์ที่เรียกว่าการเข้าสู่กระบวนการที่สรุปผลหรือว่าตัดสินเนี่ย ตอนนี้ ไพ่สื่อสารออกมาความหมายค่อนข้างดีเลยนะครับ ว่าตัวท่านเองเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ไพ่ใบนี้ มันเป็นเรื่องของการสะท้อนถึง ผลการกระทำนะครับ ผลการกระทำของตัวเองนะ Judgment เนี่ยเป็นเป็นการสะท้อนว่าถ้าหากเรา ทำดีเนี่ย มันก็ได้รับ สิ่งดีตอบแทนในเรื่องของงานนะ ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านจะโดดเด่นเป็นพิเศษ นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไพ่ Judgment เนี่ย ถ้าหากท่าน ทำงานหรือมีการ สอบรอผลรอเลยถ้างานเนี้ยมันเป็นงานเกี่ยวข้องกับ ระบบ การเงิน financial ทั้งหลายนะครับ ระบบ ที่เกี่ยวข้องกับ ระบบการศึกษาเกี่ยวกับวิชาการนะครับ เกี่ยวข้องกับ กระบวนการทางความเชื่อ เช่น งานที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะ ดูแนวโน้มว่าท่านจะได้รับความสำเร็จในด้านนี้ นะครับ งานทางด้านนี้นะอ่า ทีนี้ อีกงานหนึ่งที่ที่ข้ามไปไม่ได้เลยเพราะว่าไพ่หลักเนี่ยโผล่มาเลยก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับงานทางด้านความบันเทิงครับงานเรื่องของการ สวยสวยงามนะครับการ ทำเกี่ยวกับ ตกแต่งเสริมสวยศัลยกรรมนะครับก็ค่อนข้างจะโดดเด่นด้วยนะฮะในเรื่องของการงานนะอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของการงานถ้าหากท่านต้องการรับการสนับสนุนหรือการช่วยเหลือเนี่ย ผู้ชายถ้าท่านเป็นผู้ชายเนี่ยท่านมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากเพศหญิง นะครับซึ่งคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ ค่อนข้าง ดูเป็นคนลึกลับนิดนึงอะนะอาจจะดูแบบดูไม่ค่อยออกอาจจะดูแบบเหมือนนิ่งๆเฉยๆแต่ถึงเวลาก็คอยช่วยเหลือเราให้คำปรึกษาเราได้ทั้งทั้งนั้นที่เราอาจจะไม่ได้สนิทมากนะ สำหรับผู้หญิงฮะ สถานการณ์ถ้าหากเราต้องการให้ความช่วยเหลือเรื่องการงานเนี่ย อันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงว่า ถ้าหากท่านขอความช่วยเหลือจากคนที่เขาแสดง ความเสน่หากับเราอ่ะ ท่านจะได้รับการช่วยเหลือและก็สนับสนุน นะครับเอออย่าอย่าไปมองแบบแง่ลบอย่างนั้นนะครับคำว่าเสน่หาคือเขามีความรู้สึกที่ที่ดีกับเราแล้วก็แสดงแสดงออกให้เราเห็นชัดอะนะอาจจะเป็นพี่ในที่ทำงานหรือเป็นอะไรเป็นคนที่เขารู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับเราอย่างดีนะครับนะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นคนที่เขาแอบชอบเราก็ได้ นะก็ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับขอการสนับสนุนแล้วก็การช่วยเหลือเรื่องเนี้ย เรื่องงานได้นะครับขอคำปรึกษาขอคำแนะนำขอคำชี้แนะได้ถ้าเป็นเพศชายเนี่ย ก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่ ที่เขาอาจจะไม่มีท่าทีอะไรแสดงออกมาให้เราเห็นชัดอะ ดูไม่ออกว่าพี่คนนี้เขาชอบหรือไม่ชอบเราเนี่ยแต่ถึงเวลาถ้าเราขอความช่วยเหลือเขาเนี่ยเขากลับจะช่วยเรานะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูปฏิกิริยานะครับว่าเป็นยังไงนะถ้าจะขอความช่วยเหลือเนี่ยต้องไปดูด้วยนะครับแล้วก็ งานเด่นครับถ้าหากท่านที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ทำงานในลักษณะของการทำงานร่วมกันสองฝ่าย นะครับสองฝ่ายสองคน หรือการประสานงานกับฝ่ายอื่นที่ไม่ใช่ฝ่ายเดิมของเราอ่ะเช่นเราอยู่งานบัญชีอย่างเงี้ยเราไปประสานงานกับฝ่าย ช่าง นะครับก็เป็นไปได้นะฮะก็อาจจะมีการประสานงานกันแล้วก็พัฒนางานร่วมกันได้นะครับลองหา คู่ ร่วมงาน ที่ดี ซึ่งอาจจะเป็นสองคนในงานเดียวเอ่อในแผนกงานเดียวกันก็ได้หรืออาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่คนละฝ่ายงานก็ได้นะครับดูแล้วเนี่ยมีแนวโน้มพัฒนา เรื่องงานเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเอาละเรามาดูเรื่องเงินบ้าง เรื่องเงินเนี่ย ดูเหมือนว่า ตัวคุณเองเนี่ยท่านที่เกิดวันศุกร์เนี่ย ที่มีการประสบความสำเร็จเรื่องเงินแล้วนะครับที่ได้เงินได้ทองได้เงินตกเบิกได้โบนัสได้อะไรแล้วเนี่ยท่านจะค่อนข้าง สุรุ่ยสุร่ายนะในช่วงเดือนกันยายนนี้คืออยากใช้เงินอ่ะ ได้เงินมาเออคือบางคนเนี่ยเอออันนี้ต้องบอกก่อนนะบางคนไม่ได้เงินแบบเงินสดอ่ะคือบางคนเนี่ยคือ judgment เนี่ยมันเป็นสถานะที่ว่า มันถูกตัดสินอ่ะถ้าใครขอกู้ ขอกู้เงินขอ ขออะไรอ่ะ ขอบัตรกดเงินสดบัตรบัตรอะไรพวกนี้ครับบัตรที่มันสามารถเอาเงินออกมาใช้ได้เนี่ยตอนนี้ท่านอาจจะได้รับสิทธิ์อนุมัติละท่านก็บันเทิงเลยนะใช้เงินใช้ทองใช้สิทธิเต็มที่ นะครับ ด้วยความที่มันเป็นไพ่ ไพ่ตรงเนี้ย High Priestess ผสมด้วยเนี่ย ก็อยากจะแนะนำว่าในเรื่องของการใช้เงินเนี่ย อย่าทำการใช้เงินแบบ ขาดสตินะอย่าใช้จนแบบประมาทเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาทีหลัง นะครับ อย่าใช้เงิน เพื่อ คนรอบข้างมากเกินไป นะฮะอย่าตามเพื่อนมากไปเพื่อนมีนั่นมีนี่ตามเพื่อนอย่างเงี้ยโอกาสที่จะเกิดการใช้จ่ายที่ ไม่ได้วางแผนหรือเกิดหนี้สินเกินตัวต้องระมัดระวังให้ดีนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะขณะเดียวกันนะครับในอีกแง่มุมนึงท่านที่เกิดวันศุกร์ถ้าหากท่าน ลงทุนหรือว่าการกระทำงานที่ เราหวังผลกำไรเนี่ยแล้วงานนั้นเนี่ยมันเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังต่อไปนี้นะหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับงานที่ เกี่ยวข้องกับความบันเทิงครับเครื่องดื่มนะความบันเทิงการท่องเที่ยว โดดเด่นนะครับงานเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้าน นะครับเช่าบ้านเอ่อ เป็นเกี่ยวกับเป็นนายหน้าค้าที่ดินอะไรพวกนี้มีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับเรื่องของลักษณะงานกับเงินที่บอกมานะใครต้องการรายได้เสริมอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับ สำหรับผู้หญิงเนี่ย ท่านที่เกิดวันศุกร์เนี่ย คือมันเหมือนเรื่องงานเลยนะท่านอาจจะได้การสนับสนุนจากคนที่เขาเสน่หาคนที่เขาแบบมีความผูกพันมีความรักชอบพอกับท่านนะครับมีโอกาสได้รับตรงนี้บางคนอาจจะได้รับของที่ระลึกของชำร่วยจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุ้นเคยก็ได้ส่วนผู้ชายนะครับ รอบนี้เนี่ยไพ่ไพ่นารีอุปถัมภ์นะอาจจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของเอ่อสิ่งของเงินทองจาก เจ้านายหรือจากคนที่เป็นมี character ของเป็นเป็นผู้หญิงอะนะเป็นผู้หญิงเป็นคนที่อาจจะดูไม่ออกอะท่าทีอาจจะดูนิ่งๆเฉยๆแต่ถึงเวลาเขาก็ใจดีกับเรานะนะครับก็ถือว่าเป็นโชคลาภอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าหากไม่มีสิ่งต่อไปนี้ก็ถือว่า มันอาจจะมีสิ่งที่ ตัวท่านเองเนี่ย ได้รับมาโดยที่ท่านคาดไม่ถึงก็ได้นะครับเรื่องเงินเรื่องโชคลาภ มีนะมีมีนิดๆนะลองเสี่ยงดูก็ได้นะครับเอาแต่พอดีนะนะครับสำหรับเรื่องการงานการเงินก็มีเท่านี้นะครับสำหรับรายการ Madutarot ก็ขอจบการทำนายไว้เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ